พอคลุกเคล้าเข้ากันแล้วก็จะได้แบบนี้นะครับจะหลงเหลือเม็ดข้าวอยู่บ้างนะครับแบบนี้ใช้ได้แล้วครับทีนี้เราก็หมุนแบบนี้นะครับ ให้เขาป่องน่าทานแบบนี้ครับนี่ครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วเราก็ใช้หนังยางมัดได้เลยครับ
บ้านเราสตอรี่
สวัสดีครับวันนี้แจ็คจะพามาทำแหนมกระดูกอ่อนวิธีการทำไม่ยุ่งยากไปดูส่วนประกอบกันได้เลยครับกระดูกอ่อนหมูหนึ่งกิโลกรัมเกลือป่นหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งกระเทียมทุบสามช้อนโต๊ะข้าวสวยหนึ่งถ้วยตวงเริ่มทำกันได้เลยครับแจ็คจะเริ่มจากการหั่นกระดูกอ่อนก่อนนะครับกระดูกอ่อนนี่เราซื้อมาเราก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนำสะเด็ดน้ำนะครับอันนี้แจ็คก็ล้างเรียบร้อยแล้วครับทำการหั่นได้เลยครับหั่นชิ้นไม่ต้องใหญ่มากนะครับเอาพอดีคำครับแล้วแต่ชอบเลยครับเวลาเลือกซื้อเราก็เลือกที่ติดเนื้อเยอะๆนะครับเขาก็จะได้อร่อยนะครับหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนำเทใส่กระมังเลยครับ ก็จะได้ชิ้นประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ไม่ใหญ่มากนะครับพอดีคำทีนี้เราเริ่มผสมกันได้เลยครับเริ่มจาก เกลือป่นครับ ตามด้วยกระเทียมทุบครับ และสุดท้ายคือข้าวสวยครับ พอใส่ลงไปทุกอย่างแล้วเราก็ใช้มือคลุกเคล้าได้เลยครับ ก่อนทำอาหารทุกครั้งก็อย่าลืมล้างมือให้สะอาดนะครับ พอคลุกเคล้าเข้ากันแล้วก็จะได้แบบนี้นะครับจะหลงเหลือเม็ดข้าวอยู่บ้างนะครับแบบนี้ใช้ได้แล้วครับแล้วเราก็แบ่งใส่ถุงได้เลยนะครับถุงที่แจ็คใช้ในวันนี้ขนาดห้าคูณแปดครับเพราะว่ามันจะพอดีกับการทานหนึ่งมื้อครับเวลาเราจะทานเราก็เอาออกมาทอดทีละถุงได้เลยครับ ตักแบ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับได้สี่ถุงครับถุงละเท่าๆกันมัดปากถุงได้เลยครับเวลาเราจะมัดเราก็ไล่ลมออกก่อนนะครับ แล้วก็พับขึ้นมาครับ ทีนี้เราก็หมุนแบบนี้นะครับ ให้เขาป่องน่าทานแบบนี้ครับ นี่ครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วเราก็ใช้หนังยางมัดได้เลยครับมัดให้แน่นๆนะครับ จะได้เป็นแบบนี้ครับ มัดเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวแจ็คจะนำไปไว้ในตู้กับข้าวไม่ต้องเข้าตู้เย็นนะครับเก็บไว้ในตู้กับข้าวเป็นเวลาสองวันเราก็จะได้หมูที่เปรี้ยวแล้วก็นุ่มแต่ถ้าใครไม่มีเวลาจะเอาไว้วันเดียวก็ได้นะครับหมูเขาเปรี้ยวแล้วครับแต่จะยังไม่นุ่มเพราะฉะนั้นแจ็คจึงเลือกไว้สองวันเดี๋ยวอีกสองวันมาเจอกันครับ ครบสองวันแล้วนะครับหมูของเราก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับสีเขาจะซีดลงครับและจะเห็นว่าเขามีน้ำนะครับไม่เป็นไรครับแกะได้เลยครับ พอแกะยางออกมาแล้วเราก็เทน้ำทิ้งนะครับ แล้วก็เทหมูออกมาได้เลยครับ เอสีสันสวยงามอยู่นะครับ นำไปทอดกันได้เลยครับ ตั้งกระทะนะครับใส่น้ำมันลงไปเยอะๆใช้ไฟกลางครับตอนนี้น้ำมันร้อนแล้วใส่หมูของเราลงไปได้เลยครับ ทอดเข้าในไฟกลางแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเขาจะสุกเหลืองคนได้นะครับ ตอนนี้เหลืองได้ที่แล้วครับ ตักขึ้นได้เลยครับ เขย่าให้สะเด็ดน้ำมันด้วยนะครับ ใส่จานได้เลยครับ เดี๋ยวรอให้เย็นสักหน่อยแล้วมาชิมกันครับ เริ่มเย็นตัวลงแล้วชิมได้เลยครับ อืม เปรี้ยวกำลังดีเลยครับ หมูนุ่มอร่อย ทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับ วันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ